สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่สรุปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างให้กับสมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุป เลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย วงเล็บเปิดพิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เจ็ดเก้าเก้าห้า ครับเลขท้ายสามตัวบน เก้าเก้าห้า เลขท้ายสองตัวบน เก้าห้า เลขท้ายสองตัวล่าง สามหนึ่ง ครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ครับ เลขท้ายสามตัวบน ศูนย์หกศูนย์ เลขท้ายสองตัวบน หกศูนย์ ครับ เลขท้ายสองตัวล่าง แปดห้า ครับและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับ ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก หนึ่งศูนย์สามสอง ครับเลขท้ายสามตัวบน ศูนย์สามสอง เลขท้ายสองตัวบน สามสอง ครับเลขท้ายสองตัวล่าง เก้าหก ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่แปด ประจำวันที่เก้าครับจากสูตรที่สรุปไว้นะครับ ในชุดบนที่สรุปเด่นไม่มาตามสูตรครับ ชุดเด่นสรุปสูตรไม่มาตามสูตรนะครับในชุด เด่นในชุดบนนะครับชุดสามตัวล่างก็หลุดนะครับในชุดสองตัวล่างก็หลุดนะครับได้ก็หลุดในชุดสองตัวล่างหลุดนะครับส่วนในชุดสรุปเด่นครับในชุดสรุปเด่น ในชุดสรุปเด่น สองตัวบนล่างครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สาม แปดครับมาเข้าตัวกลับ สาม หนึ่งครับมาเข้าตัวกลับหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่าง หวยฮานอยพิเศษครับนี่คือ ตัวเลขที่สรุปไว้ในงวดประจำวันที่เก้าครับถือว่า ชุดตรงไม่มาตามสูตรนะครับในงวดนี้ครับก็ต้องขอไปสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการคำนวณสูตรหวยก็มีพลาดมีเข้าก็ต้อง ขออภัยกับสมาชิกที่ได้ตั้งความหวังไว้นะครับ ผมก็พยายามที่จะหาข้อมูลดีๆ ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ด้วยครับเพราะว่าการออกสลากหวยฮานอยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนสูตรบ่อยครับทุกวันนะครับก็ปรับเปลี่ยนเน้นในทางสูตร ผมก็ จะหาข้อมูลให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางในทุกๆงวดนะครับ ในงวดวันที่สิบกรกฎาคมก็ต้องมาดูสรุปเลขเด่นประจำหลักกันต่อนะครับ มาดูเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากสูตรที่ผมได้คำนวณครับผมนำรางวัลเลขท้าย สามตัวหวยฮานอยปกติครับซึ่งออก ศูนย์หกศูนย์ครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณครับศูนย์หกศูนย์ครับหลักร้อยคือศูนย์หลักสิบคือหกหลักหน่วยคือศูนย์ครับ ผมนำเลขเด่น ผมนำเลขศูนย์คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับจากเลขสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับมีเลขหนึ่ง เลขสามเลขหกเลขแปดครับหนึ่ง สาม หก แปดเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับ หลักสิบครับคือเลขหกครับผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ สี่ตัวครับสี่ตัวก็มีเลขสองเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดครับ สอง สาม เจ็ด แปดเป็นเลขเด่นหลักสิบครับและหลักหน่วยครับ จากการนำเลขศูนย์คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับ มีเลขสามเลขห้าเลขแปดเลขศูนย์ครับสาม ห้า แปด ศูนย์เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย งวดประจำวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว สาม ห้า แปด ศูนย์ครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับสองวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง ศูนย์ สามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้สาม สาม สาม ห้า สาม แปด สาม ศูนย์ เจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ครับแปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้แปด สาม แปด ห้า แปด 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 ศูนย์ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้สิบหกชุดนะครับเป็นชุดตรงๆนะครับที่ยังไม่ตัดครับเป็นชุดเต็มๆนะครับส่วนชุดสรุปเด่นครับชุดสรุปเด่นผมตัดจะตัดให้สมาชิกดูนะครับ หลักสิบสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดเน้นไปที่ เลขสองครับเน้นไปที่เลขเจ็ดครับดึงสองกับเจ็ดวางตำแหน่งหลักสิบนะครับ หลักหน่วยครับหลักหน่วยสี่ตัวสามห้าแปดศูนย์ครับ เน้นไปที่เลขสามครับเน้นไปที่เลขแปดครับดึงสามกับแปดวางตำแหน่งหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวครับสองกับเจ็ดครับจับคู่กับหลักหน่วยเด่นสองตัวสามกับแปดครับจะได้ชุดสรุปเด่นจากสิบหกชุดชุดสองตัวบนครับจะได้ชุดเด่นสามชุดครับเป็นชุดชุดเด่นสี่ชุดครับ มีสองสามนะครับสองแปดเจ็ดสามเจ็ดแปด สองสาม สองแปด เจ็ดสามและเจ็ดแปดครับนี่คือชุดเด่น จากสูตรที่ตัดสิบหกชุดครับจะเหลืออยู่ที่สี่ชุดครับเป็นชุดเด่นชุดตรงๆเลขท้ายสองตัวบน หวย ฮานอยนะครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับ ในชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อย สี่ตัวครับหนึ่งสามหกแปดครับหนึ่งสามหกแปดผมเน้นไปที่เลขหนึ่งครับ เน้นไปที่เลขหกครับดึงเลขหนึ่งเลขหกวางตำแหน่งหลักร้อยครับ ผมจะนำหลักร้อยหนึ่งกับหกมาจับคู่กับชุดเด่น สองตัวบนสี่ชุดสอง สาม สอง แปด เจ็ด สาม เจ็ด แปดจะได้ชุดสามตัวบนดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยครับหนึ่งวางหลักร้อยนะครับ จับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับจะได้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด แปดครับ หกวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้หก สอง สาม หก สอง แปด หก เจ็ด สาม หก เจ็ด แปดครับทั้งหมดแปดชุดนะครับเป็นชุดสามตัวบนชุดตรงๆครับในแปดชุด ในแปดชุดนี้ผมจะสรุปให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ ในแปดชุดนี้ผมเน้นเลขชุดเด่นไปที่หก เจ็ด แปดครับเน้นไปที่หก เจ็ด แปดครับส่วนชุดรองไปที่หก สอง แปดครับ หก สอง แปดครับชุดรองครับชุดเด่นหก เจ็ด แปดชุดรอง หก สอง แปดครับนี่คือเลขเด่นในชุดสามตัวบนหวย ฮานอยครับในชุดสองตัวบนครับสี่ชุดก็เน้นไปที่เจ็ด แปดครับ เน้นไปที่เจ็ด แปดชุดรองไปที่สอง แปดครับจะเป็นเจ็ด แปดหรือจะเป็นสอง แปดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือชุดเด่นชุดรอง หวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับแนวทางสูตรนี้ เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบสิบเจ็ด ในรอบ สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูชุดสองตัวล่างกันต่อครับในชุดสองตัวล่างงวดล่าสุดออกแปดห้าครับ หลักสิบคือแปดหลักหน่วยคือห้าผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสองห้าเจ็ดศูนย์ครับสองห้าเจ็ดศูนย์ หลักหน่วยคือห้าครับผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้า ครับ หลักสิบ สี่ตัว สอง ห้า เจ็ด แปด ครับ สอง ห้า เจ็ด แปด เน้นไปที่ เลขห้าครับเน้นไปที่เลขห้าครับเน้นไปที่เลขเจ็ดครับดึงห้ากับเจ็ดวางตำแหน่งหลักสิบครับ หลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเน้นไปที่เลขสี่ครับเน้นไปที่เลขหกครับดึงเลขสี่กับเลขหกวางตำแหน่ง หลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบนะครับห้ากับเจ็ดจับคู่หลักหน่วยสองตัวสี่กับหกครับจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างสี่ชุดครับในชุดเด่นสองตัวล่างสี่ชุดก็มีห้า สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ เจ็ด หกครับห้า สี่ ห้า หก เจ็ด สี่และเจ็ด หก สี่ชุดนะครับส่วนในชุดสรุปเด่นครับ ในสี่ชุดนี้ผมเน้นไปที่ชุดเด่นเจ็ด สี่ครับชุดรองไปที่ห้า สี่ครับจะเป็นเจ็ด สี่หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับชุดสองตัวล่างครับจะเป็นห้า สี่หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันกันครับนี่คือข้อมูล เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยเลยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ สรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับเลขเด่นชุดสองตัวบนล่างครับ เลขเด่นชุดสองตัวบนล่างก็มีจะมีสรุปเด่นไว้นะครับก็มีสอง สาม สอง แปด เจ็ด สาม เจ็ด แปด ห้า หก ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ เจ็ด หกครับทั้งหมดแปดชุดนะครับเป็นชุดสองตัวบนล่างมาได้ทั้งสองตัวบนและทั้งสองตัวล่างครับ ในแปดชุดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันครับจะเดินตามสูตรนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับส่วนชุดเน้นครับชุดสามตัวบนครับเน้นไปที่ หก เจ็ด แปดครับเน้นที่หก เจ็ด แปดครับส่วนชุดสองตัวก็คือเจ็ด แปดครับเจ็ด แปดชุดสองตัวล่างก็คือเจ็ด สี่ครับเจ็ด สี่นะครับส่วนในชุดรองครับสามตัวบนครับสามตัวบนชุดรองไปที่หก สอง แปดครับ ไปที่หก สอง แปดชุดรองสองตัวบนสอง แปดครับชุดรองสองตัวล่างห้า สี่ครับ นี่คือชุดเด่นและชุดรองนะครับสรุปจากเลขสูตรนะครับจากเลขสูตรที่ผมสรุปจับคู่ให้สมาชิกดูครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ มาลุ้นกันจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนท่านใดชอบทางแนวทางเลขวิ่งครับ เลขวิ่งนะครับเบ็ดวิ่งบนครับเน้นไปที่เลขแปดครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลขสี่ครับ เลขแปดและเลขสี่ครับหรือในชุดสองตัวนะครับชุดเน้นในชุดรองก็คือ เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง แปด ห้า สี่ครับสี่ชุดครับรวมกับ เลขวิ่งจับคู่นะครับแปด สี่ สี่ แปดครับนี่คือข้อมูลแนวทางในเลข สรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ที่ผมได้สรุปเลขเด่นตามสูตรนำมาลงให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรเท่านั้นนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมา รอลุ้นกันในงวดวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมในหาข้อมูลแนวทาง หาเลขเด่นนะครับ หวยฮานอยครับสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับไปสมาชิกทุกท่านทุกคนครับโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ประจำวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ